สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Rama Square ถนนสายสุขภาพทั้ง สี่ สายที่จะทำให้คุณกินดี อยู่ดี ชีวิตดี และจิตใจดีค่ะ กับดิฉันบิมวรานิจิราโรจน์เจริญนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็ม บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดรทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ มาที่ช่วงแรกนะคะในช่วง You Are What You Eat กับสาระความรู้เกี่ยวกับอาหารการกินมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งในเรื่องของการรับประทานอาหารถือว่ามีผลอย่างมากเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายค่ะ บางคนอาจจะรับประทานอาหารประเภทเดียวเลยนะคะ ก็ส่งผลกับสุขภาพร่างกายได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นการรับประทานอาหารจะต้องให้สมดุลค่ะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ารับประทานอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะต้องรับประทานอาหารอย่างหลากหลายนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะมาพูดถึงโภชนาการเกี่ยวกับโรคผิวหนังกันนะคะ ว่าจะต้องรับประทานอะไร มีอะไรที่จะต้องห้ามกันบ้าง ไปติดตามชมกันได้ในสกู๊ปนี้เลยค่ะ ช่วง You are what you eat.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกนกนันท์วิทยาเกษมสรรนะคะ เป็นนักวิชาการโภชนาการโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ก็ต้องต้องพูดถึงก่อนนะคะว่าผิวหนังเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดนะคะคนในร่างกายที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะคะ แล้วก็จะจะห่อหุ้มร่างกายไว้ทั้งหมดเลย และมีหน้าที่ป้องกันอวัยวะต่างๆ ที่อยู่ลงไปไม่ว่าจะเป็น ความร้อนแสงแดดนะคะ การติดเชื้อหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทั้งหลายนะคะ หน้าที่ของมันก็มีหลากหลายมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะควบคุมอุณหภูมิให้ร่างกายคงที่นะคะ เป็นที่กักเก็บน้ำและไขมันนะคะ มีปลายประสาทรับความรู้สึกต่างๆ ป้องกันการสูญเสียน้ำนะคะ และป้องกันไม่ให้เกิดไม่ให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้นะคะ ทั้งทั่วบริเวณร่างกายเลยค่ะ จะมีความแตกต่างไปนะคะ ทั้งสีความละเอียด ความหยาบนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่นที่ศีรษะนะคะ ผิวหนังก็จะมีขนมากกว่าที่อื่น แล้วก็ที่เอ่อแล้วก็ความหนาเรื่องที่มือและที่ฝ่าเท้านะคะ ก็จะมีความหนามากกว่าที่อื่นนะคะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ผิวหนังมีความสำคัญมากนะคะ และก็มีหน้าที่มากมาย ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนได้นะคะ ในแต่ละบริเวณทั่วร่างกายนะคะ ก็จะมีโรคผิวหนังมากมายนะคะ หลายโรคไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงินนะคะ โรคผิวหนัง โรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ กากเกลื้อนเป็นต้นนะคะ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่ามันอาจจะมีสาเหตุมาจากโรคหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแพ้ พฤติกรรม อากาศนะคะไม่เอ่อการดูแลผิวหนังที่ไม่ดี หรือการรับประทานอาหารที่ทำร้ายผิวหนังนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราละเลยหรือดูแลผิวหนังไม่ดีนะคะ ก็จะทำให้ผิวหนังเราไม่แข็งแรงก็เป็นโรคได้นะคะ อาหารที่บำรุงผิวหนังนะคะก็มีมากมายเลยนะคะ อย่างเช่นกลุ่มแรกนะคะ ก็เป็นอาหารที่กลุ่มที่ไม่มีไลไลโคปีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศนะคะ ฟักข้าวนะคะ ก็ไม่ใช่นอกจากจะมีไลโคปีนแล้วนะคะ ก็ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สิบสอง วิตามิน เค นะคะ วิตามิน เอ และวิตามิน ซี นะคะ มีคุณสมบัตินะคะในช่วยปกป้องแสงนะคะ ในปัญหาโรคผิวหนัง ปกป้องจากรังสี ยู วี นะคะ ทำให้ผิวเปล่งปลั่งขาวกระจ่างใสนะคะ และกลุ่มต่อมานะคะ ก็เป็นกลุ่มพวกเบต้าแคโรทีนค่ะ ก็จะพบในผักผลไม้สีเหลืองส้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแครอท มะละกอ แคนตาลูปต่างๆ แล้วก็พวกผักใบเขียวก็มีก็มีนะคะ บรอกโคลี ผักบุ้ง ผักกาดหอมนะคะ ผักคะน้าหรือตำลึงนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติในช่วยป้องกันผิวหนังนะคะ แล้วก็ป้องกันจากรังสี ยู วี ด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นตระกูลเบอร์รี่นะคะ ก็จะทุกคนจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ราสเบอรี่ต่างๆ หรือว่าถ้าเป็นผลไม้ไทยๆ ก็จะเป็นลูกตะขบ ลูกหม่อนนะคะ วิตามินซี มีวิตามินซี แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ ช่วยชะลอความเสื่อมของผิวหนังได้นะคะ แล้วก็ป้องกันรังสี ยู วี จากผิวหนัง แล้วยังกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ด้วยค่ะ ต่อมาก็กลุ่มที่สี่นะคะ ก็จะเป็นผลไม้ที่อุดมด้วยวิตามินซี ผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆ มี มีวิตามินซี และสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น ฝรั่ง แอปเปิลเขียวนะคะ พวกนี้ก็จะช่วยป้องกันผิวนะคะ แล้วก็ยังช่วยชะลอ เอ่อ ยังช่วยเพิ่มอีลาสติน และ เอ่อ กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ ทำให้ผิวหนังยืดหยุ่นได้นะคะ กลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มถั่วและธัญพืชต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วดำต่างๆค่ะ อัลมอนด์ต่างๆ มีทั้งเบต้าแคโรทีน วิตามิน วิตามิน อี นะคะ วิตามิน บี สิบสอง นะคะ ก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันผิวจากรังสี ยู วี นะคะ แล้วก็ ก็จะสามารถช่วยลดความเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งของผิวหนังได้นะคะ ต่างๆ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นมากขึ้นค่ะ ชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ กลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มที่เจ็ดนะคะ ก็คือผักใบเขียวนะคะ มีทั้งวิตามิน เกลือแร่นะคะ สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆ ล้วนแต่อยู่เป็นอาหารผิวชั้นดีทั้งนั้นเลยค่ะ ช่วยป้องกันและกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ผิวหนังนะคะ ช่วยป้องกันเซลล์จากแสงแดดนะคะ ที่ให้มาที่มาทำร้ายผิวหนังค่ะ ต่อมาก็ต่อมาเป็นกลุ่มของปลาค่ะ โดยเฉพาะปลาที่มีแหล่งโอเมก้าสามนะคะ แต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าปลาทะเลปลานะคะ ส่วนใหญ่จะมีสารเอ่อฮิสตามีนอยู่แล้วค่ะ ซึ่งเป็นสารทำให้เกิดอาการแพ้ แต่ถ้าในปลาสดนะคะ ในร่างกายเราสามารถย่อยฮิสตามีนนี้ได้นะคะ แต่ถ้าปลาเกิดการติดเชื้อจากเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้ปริมาณฮิสตามีนมากเกินไปนะคะ ก็ก็ร่างกายอาจจะได้รับปริมาณฮิสตามีนแล้วไม่สามารถย่อยได้หมดก็อาจจะเกิดการแพ้ได้นะคะ ดังนั้นเราก็ควรจะทานปลาที่สดโดยเฉพาะปลาที่มีโอเมก้าสาม ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือปลาน้ำจืดไทยก็ได้นะคะ มีมีประโยชน์ทั้งดีต่อหัวใจนะคะ แต่มีดีๆต่อผิวหนังด้วยนะคะ เพราะ สามารถลดอาการอักเสบของผิวหนังได้นะคะ ลดรอยแดงนะคะ ป้องกันความหมองคล้ำ นอกจากนี้ยังช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นจากน้ำมันธรรมชาติอีกค่ะ อ่า อันสุดท้ายนะคะก็คือน้ำดื่มน้ำเปล่านั่นเองค่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า หนึ่ง วันนะคะ ควรจะดื่มน้ำ แปดถึงสิบ แก้วอยู่แล้วนะคะ ช่วยสามารถให้ผิวชุ่มชื้นนุ่มนวลนะคะ เปล่งปลั่งนะคะ และยังช่วยขับสารพิษออกจากร่างกายด้วยค่ะ ดังนั้นการดื่มน้ำให้ปริมาณที่เพียงพอนะคะ จะทำให้ผิวดูสดใสเปล่งปลั่งอยู่เสมอนะคะ จะเห็นได้ว่าอาหารที่บำรุงผิวเรานะคะ มีมากมายหลากหลายไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ถ้าเรารับประทานให้หลากหลายและถูกต้องและปริมาณที่พอเหมาะนะคะ สารในอาหารก็จะช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวผิวหนังเราแข็งแรงนะคะ ฉะนั้นก็ควรก็คือควรจะทานอาหารให้สมดุลนะคะ การทานอาหารให้สมดุลก็คือการบริโภคอาหารที่หลากหลายนะคะ และมีปริมาณที่พอเหมาะนะคะ และรวมถึงเรียกหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นสาเหตุในการทำให้เกิดโรคผิวหนังด้วยค่ะ ก็ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นอาหารที่เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเนาะ เช่น อย่างเช่นอาหารหมักดองค่ะ ก็จะตุ้นจะกระตุ้นการเกิดผื่นกำเริบได้ค่ะ แล้วก็อาหารพวกใส่สารปรุงแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น สารฟอกขาว สารกันบูดนะคะ หรือว่าสารสีผสมอาหารนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดอาการแพ้ได้ค่ะ อย่างที่สามก็คือพวก ฟาสต์ฟู้ดอาหารแบบตะวันตกอะค่ะ เพราะว่ามันจะประกอบด้วยส่วนใหญ่ก็จะรู้เนาะแป้งเยอะ น้ำตาลเยอะ ไขมันเยอะอะค่ะ ซึ่งคุณคุณค่าทางโภชนาก็โภชนาการก็จะน้อยมากนะคะ ก็มีการรายงานว่ามันจะทำให้เกิดไขมันในเลือดสูงได้ ถ้าใครผลที่ภาวะไขมันในเลือดสูงก็จะก็จะทำให้คนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินที่เกี่ยวกับโรคผิวหนังอะค่ะ เป็นมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นเนื้อสัตว์แปรรูปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกกุนเชียงนะคะ เบคอนนะคะ มันก็จะอุดมไปด้วยไขมันนะคะ ซึ่งที่เป็นเครื่องทำลายสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ก็จะทำให้กระตุ้นผื่นให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์นะคะ เราจะรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ดีเนาะ มันจะเป็นของแสลงอยู่แล้วอะค่ะ ก็จะทำให้ไม่เหมาะกับผู้ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินโดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะเนื่อง เพราะเนื่องจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วอะค่ะ มันจะไปขยายหลอดเลือดทำให้ ลิมโฟไซต์ชนิด T เซลล์นะคะ ที่ทำหน้าที่ในการจับต่อสู้กับเชื้อโรคอะค่ะ ทำงานมากขึ้นกระตุ้นเม็ดเลือดขาวถูกกระตุ้นทำงานมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงได้มากขึ้นกว่าปกตินะคะ จนทำให้ผิวหนังอักเสบมากกว่าเดิมได้ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ากลุ่มอาหารที่ไม่ดีต่อผิวหนังอะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ ไม่ใช่อาหารที่สุขภาพดีหรอกเนาะ ก็ ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไม่ว่าจะเป็นสาร สารปรุงแต่งในอาหาร อาหารหมักดอง หรือฟาสต์ฟู้ดต่างๆ หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกนี้ หรืออาหารที่มีข้าวแป้งน้ำตาลที่ในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะ ก็ดังนั้นเราก็ควรจะเลือกรับประทานผักผลไม้หรือที่ไม่ขัดสีนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะช่วยป้องกันการเกิดกำเริบของโรคผิวหนังได้แล้วค่ะ และยังช่วยดูแลสุขภาพของเราให้แข็งแรงด้วยค่ะ ก่อนอื่นขอพูดเรื่องตัวนมก่อนนะคะ ถ้าคนที่แพ้โปรตีนนมวัวอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ควรว่าคนที่แพ้แล้วผื่นขึ้นนะคะ แล้วควรจะยก เอ่อ ยกเลิก เอ่อ ก็คือไม่ควรทานโปรตีนนมวัวเลยนะคะ ก็คือควรจะเลิกเลย แต่ถ้าคนที่ไม่ได้แพ้ตัวโปรตีนนมวัวค่ะ แต่ถ้าเกิดแพ้ในปริมาณไข เอ่อ ไขมันในนมอะค่ะ ช่วงกรดไขมัน arachidonic acid อย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้ถ้าร่างกายได้รับมากจนเกินไปอะค่ะ ก็จะเกิดทำให้เกิดอาการอักเสบได้ ก็ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าใครที่เกิดตรงนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงช่วงที่เป็นโรคผิวหนังหรือเกิดแพ้ขึ้นมาก็ควรจะหลีกเลี่ยงเป็นนมที่เป็นนมพร่องพร่องมันเนยก็คือนมพร่องมันเนยหรือนมที่เป็นไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แทนนะคะ ส่วนของเรื่องอุณหภูมิน้ำนะคะ เราอาจจะมีการความเข้าใจผิดนะคะ เรื่องน้ำเย็นนะคะ อาจจะมีการเข้าใจผิดว่า ตรงเข้าใจผิดว่าถ้าหน้าถ้าใครถ้าเกิดในจริงๆแล้วอ่ะการศึกษาก็คือถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวมันเชื่อมโยงความเข้าใจผิดว่าถ้าผิวแตกอักเสบในหน้าหนาวก็จะเป็นลักษณะของผิวแห้งขุยอักเสบถ้าเป็นมากๆก็คือมีการเกาแล้วก็แดงน้ำหลอน้ำเหลืองออกมานะคะ ก็คือจะเป็นช่วงหน้าหนาวอยู่แล้วที่อากาศความชื้นมันแห้งซึ่งจะไม่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิของน้ำเลยแต่การดื่มน้ำนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำเย็นน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนนะคะอุณหภูมิไหนก็ตามนะคะก็ถือว่าดีต่อร่างกายทั้งหมดค่ะเพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเลยนะคะที่เราจะได้รับเราควรจะได้รับน้ำที่เพียงพอนะคะเพื่อจะทำให้อวัยวะทำงานได้ได้ดีนะคะถ้าในกรณีที่ขาดขาดน้ำทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ค่ะและน้ำยังมีบทบาทในการกระบวนการเมตาบอลิซึมของอาหารให้เปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าว่าร่างกายถ้าร่างกายได้รับน้ำไม่เพียงพอผิวเราก็จะแห้งขึ้นนะคะแล้วก็แตกง่ายขึ้นด้วยค่ะหรือการแตกแห้งของผิวก็อาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบของผิวตามมาได้นะคะดังนั้นควรจะดื่มน้ำให้เพียงพอเพื่อให้ผิวชุ่มๆนะคะ สำหรับน้ำมันปลานะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะมีการศึกษาในผู้ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินค่ะตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่ในอดีตและอ่ะก็คือในปีสองก็จะมีการศึกษาหลายๆการศึกษามาตลอดเลยในปี สองพันสิบสี่ นะคะก็จะมีการศึกษาเกี่ยวข้องกับการใช้อาหารเสริมอะค่ะกับตัวอื่นกับน้ำมันตับน้ำมันปลาก็คือโอเมก้าสามใช่ไหมคะกับผู้กับผู้ป่วยโรคสะเก็ดเงินก็จะเห็นได้ว่าได้ถูกตีพิมพ์ใน Journal นะคะ of the American Academy นะคะก็คือจะพบได้ว่าคนที่ได้รับโอเมก้าสามที่เป็นอาหารเสริมอะค่ะจะทำให้ผื่นแพ้ลดลงได้มากกว่าคนที่ได้รับสารอาหารเสริมตัวอื่นนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ยังไม่ยังในในหลายๆการศึกษานะคะไม่ว่าก็ไม่ได้ไปทางเดียวกันว่าน้ำมันน้ำมันปลาจะช่วยในเรื่องโรคผิวหนังได้อย่างชัดเจนนะคะก็มีการศึกษาในการที่ใช้โอเมก้าสามในการใส่ในทางหลอดเลือดดำก็มีเปรียบเทียบกันในปริมาณที่สูงกว่ากับต่ำกว่าก็จะเห็นว่าตัวที่ได้ตัว อี พี เอ กับ ดี เอช เอ ที่อยู่ในโอเมก้าสามตัวที่ได้มากกว่าค่ะก็ทำให้ผื่นแพ้ลดลงผื่นแพ้แดงลดลงได้เร็วกว่า นะคะสำหรับคนที่เทียบกับยาหลอกแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็เมื่อพิจารณาแล้วนะคะในหลักการศึกษาในปัจจุบันหรือการวิจัยในปัจจุบันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในหลาย ๆ การวิการศึกษาก็ยังไม่ได้เป็นทางเดียวกันทั้งหมดว่าการได้โอเมก้าสามโดยการให้เป็นการเสริมในรูปแบบของยาค่ะ จะทำให้โรคผิวหนังดีขึ้นอย่างชัดเจน บางบางอันก็เจอพบอาการข้างเคียงด้วย โดยการที่ได้รับน้ำมันปลาที่มีโอเมก้าสามมากในปริมาณมากก็จะทำให้เกิดผลข้างเคียงได้เช่นก็คือแสบร้อนยอดอกต่างๆ ทำให้เกิดการแข็งตัวของเลือดโดยเฉพาะพวกผู้ที่ได้รับยาละลายลิ่มเลือดอยู่แล้วนะคะ ถ้าจะใช้ถ้าจะใช้ในรูปแบบของการอาหารเสริมก็ควรศึกษาแพทย์ที่รักษาอยู่มากกว่าค่ะ นะคะ ดังนั้นเราจะแนะนำว่าเราจะได้รับโอเมก้าสามเพื่อให้ได้ประโยชน์เราควรจะรับจากอาหารสดก็คือจากปลาทะเล ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเลหรือปลาน้ำจืดก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปลาทูปลาอินทรีปลาแซลมอนปลาสวายปลาสำลีต่างๆปลาตะเพียนปลาปลาช่อนของเรานะคะ ยังไงก็มีโอเมก้าสามค่ะ ตามคำแนะนำของด้านสุขภาพด้านหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ก็แนะนำให้รับประทานปลาอาทิตย์ละสองครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ให้ได้ให้ได้เท่ากับ สองร้อย มิลลิกรัมต่อสัปดาห์ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าได้โอเมก้าสามเพียงพอต่อสัปดาห์ และช่วยให้หัวใจแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ให้ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้นนะคะ โรคหัวใจเราก็จะดีขึ้นนะคะ จากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์ถ้าเป็นการศึกษาด้านทานด้านด้านการที่ทานเข้าไปในร่างกายนะคะ ยังไม่มีการศึกษาในคนนะคะ แต่จะมีการศึกษาในหนูว่าหนูที่ทานน้ำรับประทานน้ำมันมะพร้าวเข้าไปประมาณ สิบ วัน จะทำให้การฟื้นฟูของ ผื่นได้ดีกว่าหนูที่ไม่ได้รับประทานน้ำมัน แต่ถ้าในคนนะคะ เราจะใช้ในการทานทานน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ ก็จะพบว่าถ้าทานไปประมาณ แปด สัปดาห์ ถ้าเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้ทานน้ำมันมะพร้าวก็จะดีกว่า ตัวที่ไม่ได้ทานมะพร้าวก็ทำให้ผื่นลดลงได้ดีกว่าค่ะ เมื่อทานก็คือจะสามารถลดนะคะ ก็คือดังนั้นถ้าเราจะทาทาน้ำมันมะพร้าวแล้วก็แนะนำแต่ว่าถ้าดื่มเอ่อถ้าทานน้ำมันมะพร้าวจะไม่นำก็คือเมื่อทานน้ำมันมะพร้าวแล้วแล้วก็จะสามารถช่วยลดผื่นแพ้ได้นะคะ ดังนั้นคือถ้าทาก็จะช่วยลดเรื่องผิวหนังเรื่องความแห้งผิวแห้งช่วยป้องกันการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิวได้นะคะ แต่ถ้าจะทาแล้วก็ไม่แนะนำให้รับประทานแต่ถ้าถ้าจะทานก็คือต้องพึงระวังไว้ว่ามันคือน้ำมันน้ำมันนะคะ ซึ่ง หนึ่ง ช้อนชาให้พลังงานถึง สี่สิบห้า กิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งถ้าปกติเราได้รับพลังงานจากการรับประทานอาหารซึ่งเพียงพออยู่แล้วนะคะ การทานเพิ่มน้ำมันทานเพิ่มเข้าไปก็จะทำให้พลังงานมากขึ้นไปอีกนะคะ ยิ่งก็ทำให้เกิดภาวะน้ำหนักเกินได้หรือเป็นทำให้คอเลสเตอรอลสูงขึ้นได้อีกค่ะ
ช่วง You are what you eat ก็อย่าลืมนะคะทำตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญของเราก็แล้วกันค่ะ เพราะว่าในเรื่องของอาหารการกิน หรือว่าโภชนาการต่างๆ ก็จะช่วยให้สุขภาพร่างกายของคุณผู้ชมแข็งแรงขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาพบกันในช่วง Better to Know ค่ะ